ยกมาทั้ง ตลับเลยนะคะ สวยเลิศสวยเลอ เซตแรกของเรา อันนี้เป็น แหวนหยกพม่าธรรมชาติเนื้อแก้วไทยเอนะคะ เนื้อเขาจะใสเหมือนน้ำแข็งเลยค่ะ มาดูวงแรกเลยนะคะ เม็ดเป้งเลยนะคะ เม็ดเป้งเลย บางคนก็จะเรียกว่าไอซี่นะคะ สำหรับวงนี้เนี่ยจาก 15,000 บาทนะคะ จัดโปรอยู่ที่ 7,999 บาท โอ้ใส่แล้วแบบว่าหรูหรามาเฮา นะราคาไม่แพงด้วยนะคะ มาชมของจริงได้นะคะ สีเขียวนะคะ มีเขียวเข้ม เขียวไลท์นะคะ แจมนะ วงนี้จัดโปรอยู่ที่ 7,999 บาท อยากดูวงไหนเป็นพิเศษก็บอกได้เนาะ มาสู่ทรงกลมบ้างค่ะอันนี้ทรงกลม นะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ จาก 15,000 นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 7,999 บาท โอ้อันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบว่าเม็ดใหญ่ๆ เป้งๆ เนาะ ดูวงนี้ค่ะ วงนี้สีออกม่วงค่ะ ม่วง มีทั้งม่วง โอ้ ราคาเดียวกันเลยนะคะ 7,999 บาท มีออกม่วงม่วงสว่างนะคะ ไทเอ ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะ 7999 นะคะ อันไหนที่โชว์แล้วปุ้มก็จะมาวางไว้ด้านล่างเนาะ 7999 เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบแบบลีลีค่ะ นี่ นะ ราคาเดียวกันค่ะ 7999 บางคนก็จะเรียกว่าหยก ไอซี่ค่ะ หยกน้ำแข็ง สีเขาจะแบบเหมือนน้ำแข็งเลยนะคะ เขียว สวยมาก 7999 ตัวเรือนลำลองนะคะ 7999 สวยทุกวงเลยค่ะ ใส่ให้ดูด้วยนะคะ วงนี้ 7999 นะคะ ไทเอ มาชมของจริงได้เนาะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ จาก 15,000 บาท อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ เข้มขึ้นมานะคะ มีอ่อนกับเข้มเนาะโอ้อันนี้สวย ให้ท่านดู ความแตกต่างนี่ก็จะเขียวแบบ ไอซี่ไอซี่นะคะ บางคนคิดว่า เอ้า ไอซี่มันไม่ใช่ขาวเหรอ ก็เขียวน้ำแข็งอะมันจะเหมือนใสเหมือนน้ำแข็งเห็นไหมคะ อันนี้จะใสมากนะคะ ไทเอนะคะ นะคะเหมือนก้อนน้ำแข็งเลยค่ะเห็นแล้วอยากกินอยากเคี้ยวเลยนะคะ 7,999 บาท จาก 15,000 นะคะ อันนี้ก็น่ารักขึ้นมาตะมุตะมินะคะ มาดูเนี่ยทรงกลมๆนะคะ กลมๆ สวยทุกวงเลยนะคะหยกไอซี่ค่ะ 7999 อยากดูวงไหนเป็นพิเศษก็แจ้งปุ้มได้เลยเนาะ อันนี้ยิ่งเหมือนน้ำแข็งเข้าไปใหญ่เลยเห็นไหมคะ เนื้อแก้วไทยเอ หยก ไอซี่ค่ะเขียวน้ำแข็ง วงนี้ก็ วงนี้นี่เนื้อน้ำดีนะคะ วงนี้น้ำดีแล้วก็ยิ่งเหมือนน้ำแข็งมากที่สุดเลยนะคะ สำหรับวงนี้เนี่ย 30,000 เราไม่ขายค่ะ เราจัดโปรอยู่ที่ 15,000 มันออกขาวออกเขียวเนาะ บอกไม่ถูกเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเอาไปออกใบเซอร์เขาจะระบุว่า green light นะคะ เขียวสว่าง นะ เขียวสว่างสวยมาก มีวงนี้วงเดียวนะคะที่ 15,000 ค่ะ เดี๋ยวแยกออกมาเลยเนาะนี่ 15,000 อยู่นี่นะคะ อันนี้ออกขาวเลยค่ะ 7,999 บาท เนี่ย ไอซี่ เห็นไหมคะ ออกขาวเลย หยกน้ำแข็ง ธรรมชาติเลยค่ะไทยเอ เขามาแบบธรรมชาติเลยค่ะ 7999 เนาะ ดูมันเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่มันไม่เหมือนกันนะ อย่างสองวงเนี้ย เนื้อใกล้เคียงนะคะ เนื้อใกล้เคียง เขียวไลท์นะคะ เขียวสว่าง ราคา 7999 เท่ากันเลยค่ะ สวยทั้งคู่เลยเนาะ ปุ้มก็จะแยกไว้เนาะ 7999 นะ ชอบวงไหนก็ จัดเลย ข้างๆเนี่ยหลายๆคนอะไรต่างหูค่ะ อันนี้เป็นต่างหู นะเป็นหยกอีซี่นะคะ ต่างหู หรูหราอลังการนะคะ ท่านเอาไปเข้าตัวเรือนใหม่ได้นะคะ ต่างหู วงนี้ดูราคาค่ะ จาก 6,000 นะคะ จัดโปรอยู่คู่ละ 2,999 บาทค่ะ เป็นหยกไอซี่เช่นกัน 2,999 บาท สวยเลิศสวยเลยสำหรับ อันนี้มาแค่ คู่เดียวนะคะ คู่เดียว มาดู วงเป้งวงนี้อีกวงหนึ่งโอ้อันนี้สวยมากเลยค่ะ เขียวแบบ ยังไงอะบอกไม่ถูก แล้วก็ราคาดีค่ะ จาก 15,000 7,999 บาท ไทยเอนะคะ ธรรมชาติไทยเอ จะเขียวสว่างก็ไม่เขียวสว่าง จะเขียวเข้มก็ไม่เข้ม เขียวนัวนัวค่ะ เขียวนวลนวล เขียวสวยใส่นิ้วกลางก็สวย ตัวเรือนลำลองนะคะ ท่านไปนำไปใส่ตัวเรือนใหม่ได้นะคะ โอ้แต่ล้อมเพชรให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวเรือนลำลอง สวยมาก มีเขียวเข้มแจม 7999 ค่ะ อันนี้พูดว่าไว้ด้วยกันเนาะ 7999 ให้ท่านเห็นแบบชัดเจน เหลือ 3-4 วงวงนี้นะคะ ออกขาวนะคะ วงนี้ออกขาวหรือ 7999 เช่นกันค่ะ ที่ขาวแบบว่าเหมือนฮอนเนี่ย อันนี้ ก็ยังออกเขียวๆอยู่นะคะ อันนี้ออกขาวเลยค่ะ เหมือนลูกอมฮอนเลยนะคะ วงนี้ อันนี้ราคาเดียวกันหมดนะคะ มีวงนี้วงเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำเขางามมาก 7999เหลือ3วง 3วงนี้ค่ะ สีเขาจะเขียวเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวเม็ดหยกจะออก ลุยลีค่ะ ลีลี นะ ราคาเดียวกันเลยค่ะ 7999 สองวงนี้ก็สวยนะ มันก็ติดเปิดปิดเปิดปิดเนาะตอนแรกจะเปิดขาไว้ สวยค่ะ ไอซี่เจดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบกลมก็อันนี้ค่ะ โอ้อันนี้เนื้อสวยใสมาก แต่ก็ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ 7999ชอบแบบไหนก็จัดเลยค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวผมเอา สีเข้มไปด้วยกัน สวยทุกแบบเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบว่าแหวนแบบว่าเขียว easy เนาะ มาตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวปุ๊จะเอาโทนใกล้เคียงกันไว้ด้วยกันนะคะ แยกให้ท่านดูเนาะ สวยทุกวงนะคะ อันนี้ก็จะโทน แมทเดียวกันเลยนะคะ มีสองอันนี้จะแตกต่างโดดเด่นออกไปเลย เห็นไหมคะ ยิ่งชมของจริงยิ่งสวย มีต่างหูแจมมา1คู่นะคะ 2,999 บาทนะคะ เห็นไหมคะ สวย สวยหมดเลย นะ ก็ชอบวงไหนก็ แคปภาพมาได้นะคะ วงมาได้ นี้ มา ชม สี เรียกอะไรอ่ะ สีน้ำผึ้งเหรอ มาดูสีน้ำผึ้งกันบ้างนะคะ ไอซี่น้ำผึ้ง โอ้โห เหมือนกิน อเมริกาโน่ ไม่ใช่สิเนาะ เหมือนกินนมคาราเมลใส่น้ำผึ้งเลยค่ะ คาราเมลน้ำผึ้งเลยนะคะ มีหลายทรง เดี๋ยวปุ้งให้ดูเนาะ แล้วก็ราคาแบบ น่ารักตะมุตะมิหลักพันเท่านั้นเองนะคะ ไทเอนะคะ อันนี้โทนเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ ปกตินะคะ 6,000 บาทนะคะ ไทเอ ทุกแบบนะคะ ทุกแบบเนี่ย จัดโปรอยู่ที่ 2,999 ทุกวงเลยนะคะ 2,999 บาท เป็นไอซี่ จะเรียกว่าสีน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ออกน้ำผึ้งเลยเนาะ สีเดียวกับจี้เมื่อสักครู่เลยนะคะ เดี๋ยวเอาจี้ให้ดู สีเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าจี้จะออกน้ำผึ้งจ๋าเลยค่ะ เห็นไหมคะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย 2,999 บาท เป็นหยกพม่า เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอนะคะ ที่หยกพม่าธรรมชาติไทยเอ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแหวนหยกพม่านะคะ ไอซี่ค่ะ เป็นตัวเรือนลำลองนะคะ ตัวเรือนลำลองท่านนำไปทำตัวเรือนใหม่ นะคะ จาก 6,000 บาทนะคะ เราจัดโปรอยู่ที่ 2,999 บาท ไทเอนะคะ โห ไทเอราคานี้ สุดๆนะคะ 2999 ค่ะ แล้วก็ มี เข้มนะคะ ตอนดูในรูปอะค่ะ พี่อ้อ พี่วิโรจน์คะตกลงมันเป็นออก น้ำผึ้งเข้มนะคะ จะเรียกว่าสีน้ำผึ้งอันนี้โอ้โหน้ำผึ้งแบบว่าน้ำผึ้งป่า นะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ อันนี้น้ำผึ้งเลี้ยงค่ะ สามวงนี้น้ำผึ้งป่า สีเข้มมีแค่3วงเท่านั้นเองนะคะ น้ำผึ้งป่าเขาจะเข้ม ค่ะ สวยมาก มาดูทีละวงเนาะบุ้มใส่วงนี้ให้ดู ตัวเรือนลำลองนะคะท่านสามารถไปขึ้นตัวเรือนใหม่ได้นะคะ สวยมาก ไทเอนะคะ ไอซี่น้ำผึ้งไทเอ 2,999 บาทนะคะ สวย อารี อันนี้กลมนะคะ อาจจะชอบแบบว่าเม็ดรีเม็ดกลมราคาเท่ากันหมดเลยค่ะ 2,999 บาท เดี๋ยวเรามาดูน้ำ สีสว่างเนาะ น้ำผึ้งเลี้ยงนะคะ น้ำผึ้งฟาร์มอ่ะ สีสว่าง นี่ก็จะกลมนะคะ เม็ดกลม อันนี้เม็ดรีค่ะ ชอบแบบไหนก็ 2999 นะคะ ก็จะใส่เปรียบเทียบให้เห็นเม็ด ตัวเม็ดหยกเนาะ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเม็ด กลมเม็ดรีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เฉลี่ยเท่ากันหมดเลย อยู่ที่ท่านจะเลือกนะคะ โอ้โห สวยใส ใสมาก ใสไหมคะ 2,999 บาท โอ้โห ราคานี้ มาจัดมาตามกันเลยค่ะ เดือนวันแม่นะคะ เดือนวันแม่เนี่ย ซื้อหยกให้แม่นะคะ ไปบอกรักคุณแม่ ยิ่งเป็นหยกสีแดง หยกน้ำผึ้งอย่างเงี้ย เป็นสัญลักษณ์ของอายุยืนยาวเนาะ ในราคาเบาๆเลยนะคะ ราคาลูกรักเลยนะคะ 2,999 บาท นะ สวยใส่ได้ทุก เขาเรียกว่า ทุกธาตุ หยกนี่ใส่ได้ทุกธาตุ ทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องคนเกิดวันพุธนะ หยกนี่เข้าได้หมดเลยนะคะ เข้าได้กับทุก เขาเรียกทุกวันเกิด ทุกราศีนะ สวยหมดเลยนะคะ 2,999 บาท มาดู สีเข้มกันบ้างค่ะ สีเข้มมา3วงเท่านั้นเองนะคะ เขาเรียกว่าน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งป่า เดี๋ยวเรามาดูน้ำผึ้งป่า สวยทุกวงเลยนะคะ เนี่ยโดยเฉพาะวงนี้สวยมากทีนี้เรามาดูสีเข้มกันบ้างนะ มองไกลๆตอนแรกมองในรูปถ่ายเหมือนหยกแดงเลยค่ะแต่อันนี้เขาเป็น อันนี้เหมือนแบบว่าเอาน้ำผึ้งป่ามาหยอดไว้เลยนะคะเนี่ยเป็นไอซี่นะคะ น้ำผึ้งไอซี่ สำหรับสีเข้มมีแค่3เม็ดเท่านั้นเองนะคะตัวเรือนลำลอง สีเข้มก็ราคาเดียวกันเลยค่ะจาก 6,000 บาท จัดโปรอยู่ที่ 2,999 บาท นะ ไอ้สวยอ่ะ โอ้ เหมือนหยดน้ำผึ้งเลยนะคะแล้วเขามีความใสมากอันนี้ธรรมชาติเลยนะคะ ไอซี่ธรรมชาติเลยค่ะ Type A นานๆเราจะเห็น Type A เป็นสีน้ำผึ้งแบบนี้มานะคะ จะเรียกหยกแดงหยกน้ำผึ้งใส่กับกำไลก็สวยนะคะกำไลหยกแดงนะ เข้ากันดีนะคะ เนี่ยใส่กับกำไลหยกแดงก็เข้ากันดี 2,999 บาทนะคะ สวยทั้งสองเฉดเลย ชอบเฉดไหนก็ทักมาได้นะคะใส่กับจี้นะจี้อันนี้มีมาชิ้นเดียวด้วยนะคะสำหรับสีน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เฉดเข้มหรือเฉดสว่างสวยทุกเฉดเลย นะคะ เดี๋ยวปุ้มจะขอปิดท้ายด้วย Easy เหมือนกันนะคะ Easy เดี๋ยวเลือกสวยๆก่อน เป็นหยก Icy ค่ะไม่ใช่ Easy Easy มันแปลว่าง่ายเนาะ <laughs> นี่น้ำงามเลยค่ะสองวงนี้ ปิดท้ายด้วยแหวน Icy สองวงสองเฉดเลยนะคะ อันนี้เขียวแบบว่า เขียวไอซ์เขียวสว่างเขียวใสเขียวกระจก เรียกไม่ถูกเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเขียวคล้ายๆ green apple นะอันนี้ก็จะเขียวแบบจักรพรรดินะคะ แต่เป็นเนื้อไอซี่อะค่ะสวยมาก ก้อนนี้เหมือนน้ำแข็งเลยนะคะ เห็นเนื้อในเลยค่ะ นะ ใส่ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นตัวเรือนลำลองเนาะ โอ้โหราคาเดียวกันเลยจ้ะ จาก 6,000 บาทติดราคาผิดปะคะเนี่ย จาก 6,000 บาทนะคะ เหลือ 2,999 บาทให้คุณดูเลยนะคะว่า มา2เฉด 2999 นะคะไทยเอ โอ้โหล็อตนี้เนี่ย ราคาถูกมากเลยค่ะ ตัวเรือนลำลองเนาะ 2,999 บาทนะคะจาก 6,000 นะคะ 2999 สวยมาก สวยจริงสวยจัง แต่ปุ้มวางไว้เนาะ ชอบแบบไหนก็นะ จัดกันได้เลยค่ะ ที่ต้อง ติดราคาไว้เนี่ย โอ้โห กันนะคะ กัน ละผิดราคาสลับกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เนื้อเขาใกล้เคียงกันเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีความ ใสความสว่าง ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความสะอาดที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของล็อต ในส่วนของสต็อกนะคะ มันจะอยู่ในราคาเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ถอด มันมีเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยไม่อยากที่จะ ถอดราคาออกเนาะ ท่านก็บอก เอ๊ะ ทำไมให้ดูแหวนไม่มีราคาเกะกะ ปุ้มก็เอามาใส่นิ้วทีละวงให้ท่านเห็นเนาะ ความแตกต่าง สวยทุกวงเลยนะคะ ไอซี่ ชอบวงไหนก็ จัดกันไปนะคะ จัดกันไป สวยมาก ราคานี้ถูกมากเลยนะคะ 2,999 บาท เอ๊ะ ตกเลขศูนย์ปะคะ ไม่ใช่ 29,999 เนาะ 2,999 บาท อันนี้ไม่ต้องต่อรองแล้วนะคะ อันนี้ถูกมากแล้ว
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก Type A อันนี้เป็นมุม Type A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ